เพิ่งวันเกิดเขาครับ
เหมือนเรามาหวานทุกวันเกิดเนาะ
ครับนานๆทีไงพี่นานๆทีโอเคอยู่
เรียกว่ารูปที่เก็บไว้คือเอาไว้เซอร์ไพรส์รอบนี้รูปเดียว
ใช่ครับก็แบบว่าเราจะเป็นคนที่ลง เรียกว่าเหมือนโอกาสสำคัญนานๆทีลงเนี่ยครับแต่ว่าส่วนตัวก็ปกติกันอยู่แล้วเนี่ยครับครับ
อันนี้กี่ปีแล้วนะคะ7 ปีเหมือน
7 ปีแล้วพี่7 ปีแล้วไม่รู้ตอบถูกตอบผิดไม่รู้
ประมาณแค่
ยังเป็น
ครับ
ยังเป็นเดี๋ยวงานเข้าอีก
7แล้ว ครับ
เออแล้วมีของขวัญอะไรยังไงให้ไหมล่ะ
ครับมีครับซื้อให้เรียบร้อยแล้วครับ
เออ ยังไงอะไรอะไร
เฮ้ย
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เป็นความลับเป็นความลับ
เออ
เขาชอบไหมเขาชอบไหม
เออถูกใจเขาไหมหรือเขา request
ชอบนะเราชอบแล้ว ไม่ไม่เอาเขาไม่ request เราลุ้นเอาครับเราเลือกเอง
อ่าฮะ
ว่าเขาน่าจะชอบผมก็เลยซื้อให้ครับ
อ่า
ปกติคู่เราเซอร์ไพรส์กันบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับผมก็เป็นโอกาส เรื่องโอกาสพิเศษครับแล้วก็หรือว่าช่วงไหนที่แบบให้กำลังใจกันก็มีครับ
ปีนี้พิเศษกว่าปีอื่นไหมคะ
ก็ผมว่ามันพิเศษกว่าปีอื่นๆไหมก็ไม่นะครับก็ประมาณผมว่ามัน ความรู้สึกมันก็แตกต่างจากทุกปีครับแต่ก็ดีดีทุกปีครับแต่ว่าคนละแนวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังเรียกว่าหวานสม่ำเสมอแต่มันแค่ไม่ค่อยออกสื่อเนาะ
ครับใช่พี่
ใน
จริงๆหลายคนกลัวอาถรรพ์นะพอเลข7ทีไรก็จะแบบ
ไม่ค่อยออก
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว
เออเรา
ก้าวไม่ผ่านเลข
เหรอ
เออ
7อะไรอย่างเงี้ย
เรามองยังไงอาถรรพ์เลข7
คือผมเป็นคนไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ
ก็เฉยๆครับผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนมากกว่านะถ้าแบบว่าถ้าเราเข้าใจกันหรืออะไรกันมันก็ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอะไรอะผมว่ามันอยู่ที่คนสองคนจริงๆอะพี่
อืมเป็นคู่เราปกติทะเลาะกันปะ
ครับ ก็ปกติครับถ้าไม่ทะเลาะกันจะแปลกเลยเออคือผมว่าชีวิตคู่น่าจะมีอยู่แล้วแบบว่าการแบบมีเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างเนี่ยครับเป็นปกติ
เป็นรสชาติเนาะ
ครับ ครับ
ตีกันเรื่องอะไรบ่อย
เล็กๆน้อยๆอะพี่ คือแบบ อะไรเอออะไรก็เป็นเรื่องได้อะผมว่านะจริงๆแบบผมบางทีผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเรื่องกินอะไรก็ทะเลาะกันได้ก็มีอะแต่ว่าแบบมันก็เป็นทั่วไปของคู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นแนวที่ตลกไปนะครับไม่ได้แบบทะเลาะกันซีเรียส
งอนงอนมากกว่า
ใช่ครับ
จริงๆ7 ปีขนาดนี้แล้วเรามองแบบมันเริ่มมั่นคงแค่ไหนแล้วคะในความรู้สึกมองไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตอย่าง อีก step หนึ่งเลย
เออ คือผม เป็นคนไม่ค่อยวางแผนนะครับก็ไปเรื่อยๆครับแบบว่าตาม feel ถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยครับก็คือเราว่าเราแบบไม่ผูกมัดกันแบบให้พื้นที่ส่วนตัวกันแล้วก็เรา support กันใช้ชีวิตของที่ตัวเองอยากทำด้วยแล้วก็มีชีวิตที่ให้ คนของเราด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ support กันในทางของตัวเองนะครับแล้วก็สนับสนุนของเขาเราก็สนับสนุนเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ